สวัสดีครับ ขอผมพูดตามใจชอบครับ ขอผมพูดตามใจชอบในคลิปนี้นะครับ เนื่องจากว่า ตัวผมเนี่ย ก็ได้รับคำถามนะครับ ว่า จากกีตาร์ทุกตัวที่ผมมีนะครับ ถ้าให้ผมเลือกขึ้นมา1ตัว ผมจะเลือก กีตาร์ตัวไหนนะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมอึ้งกับคำถามนี้นะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่าผม ตอบไม่ได้ว่าผมจะเลือกตัวไหน ถ้าผมต้องเลือก1ตัวนะครับ จาก 13 ตัวตรงนี้ที่ผมมีอยู่นะครับ ผมตอบไม่ได้เลย เพราะผมต้องการตัวไหนหรือเลือกตัวไหนนะครับ ทีเนี้ย ผมก็เลย มานั่งคิดทบทวนกับตัวเองนะครับ นั่งพูดคุยกับตัวเองนะครับ ว่าเฮ้ยทำไม วันนี้ที่ เราเติบโตขึ้นนะครับ เราอายุมากขึ้นจากวันที่เราเป็นเด็กนะครับ เราไม่มีวันที่จะ มีกีตาร์ไฟฟ้าได้มากขนาดนี้ได้นะครับ จนวันนี้เรามี มากขนาดนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้มาอวดร่ำอวดรวยหรืออวดมากอวดมีอะไรนะครับ ผมเชื่อว่าต้องมีคนที่รวยกว่าเราอ่ะมีมากกว่านี้ครับเขาอาจจะมีกีตาร์ตัวเดียวแต่กีตาร์เขาแสนกว่านะครับ ซึ่งกีตาร์ผมทุกตัวขายก็คงไม่ถึงแสนนะครับ เพราะมันไม่ใช่กีตาร์ราคาแพงอะไร แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับสำหรับคนที่ชอบนะครับ แต่ผมกลับตอบตัวเองไม่ได้นะครับ ว่าผมชอบอะไรหรือผมต้องการอะไรนะครับ ผมก็เลยนั่งคุยกับตัวเองว่า เฮ้ยแล้วจริงๆแล้ว ทำไมเรา แค่ตอบความต้องการพื้นฐานของตัวเองตรงนี้ไม่ได้วะ ถ้าเกิดว่าเราตอบความต้องการพื้นฐานของตัวเองได้อะ ว่าเฮ้ยกีตาร์ที่เรา ต้องการสักตัวอยากได้สักตัวเนี่ยเหมือนเป็นกีตาร์ ที่เหมาะกับเราเราต้องการมันมีความต้องการอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกผมไม่รู้หรอกผมซื้อมาก็อันนี้ก็ชอบอ่ะอันนี้ก็ชอบอ่ะหรือ อย่างที่บอกว่า กูไม่มีโอกาสลองว่ะขอโทษนะครับ เราไม่มีโอกาสลองว่ะเฮ้ยฉันไม่มีโอกาสลองอ่ะให้ฉันทำไงอ่ะ ฉันก็ต้องซื้อมาแล้วก็เอามาเล่นแล้วเอามาเรียนรู้แล้วมาทำความเข้าใจนะครับ ทุกวันนี้ผมเล่นมันสลับไปสลับมานะครับในอุปกรณ์เดิมๆ playlist เพลงเดิมๆที่ผมชอบนะครับ ผมก็ได้เรียนรู้ ข้อดีข้อเสียบวกลบของกีตาร์ในแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นนะครับ อะไร ใช้ยังไงอะไรควรจะใช้ยังไงอะไรควรจะอะไรยังไง จนทุกวันนี้ผมรู้สึกว่า ผมเรียนรู้แล้วนะครับว่า กีตาร์ สักตัวหนึ่งอย่างที่ผมต้องการเนี่ยเอาแบบว่า เข้าความต้องการของผมทุกข้อเลยนะครับ มันควรจะเป็นกีตาร์แบบไหนนะครับ ซึ่ง กีตาร์แบบที่ผมต้องการเนี่ยพอผมมานั่งดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ มีสเปคหรือมีความต้องการอะไรที่มันหรูหราเลยครับ ข้อแรกนะครับ มือขวาที่ตีคอร์ดเนี่ยหรือเล่นอุดสายเนี่ย จะต้องไม่มี volume หรือมี selector มาเกะกะขวางมือนะครับ volume อาจจะอยู่ห่างไปได้ที่ เอามือเล่นอย่างเงี้ยแล้วมันแบบมันไม่โดน volume ครับแล้วก็ไม่โดน selector ซึ่งมันก็สะท้อนมากับผมตั้งแต่ตอนที่กีตาร์หัวปักแล้วใช่ไหมที่ผมย้าย volume ออกย้าย volume ไปให้มันไกลๆมือ หรือว่าตอนที่ผมซื้อ Squier Elan มาซึ่งมันมี volume ตัวเดียวอยู่ไกลมือมันไม่เกะกะมือแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่าง volume ตัวเดียวเงี้ยก็คืออะไรที่ผมโอเคมากเลยไม่ต้องมีโทนนะครับเรียบง่าย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำหรับตัวผมผมชอบ นี่คือความต้องการของผม ความต้องการอย่างต่อมานะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องการกีตาร์ คันโยก ไม่ว่าจะเป็นคันโยกประเภทไหนก็แล้วแต่จะเป็นคันโยก เป็น tremolo เป็น Floyd Rose หรือเป็นคันโยกใดๆผมไม่ต้องการนะครับผมต้องการ สไตล์แบบ fixed bridge นะครับ แล้ว fixed bridge แบบไหนที่ผมชอบ fixed bridge แบบไหนที่ผมต้องการนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบแบบ Tune-o-matic bridge เหมือนพวก อย่างใน Gibson นะครับ หรือว่าใน Paul Reed Smith McCarty 594 อย่างเงี้ย bridge แบบ Tune-o-matic bridge อย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าผมวางแล้วมันพอดีมือผมสบายมือผมนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าการ adjust มันค่อนข้างง่ายไม่ต้องมานั่งแบบสายไหนต่ำกว่าสายไหนนะครับ เอาข้างล่างเท่าไหร่เอาข้างบนเท่าไหร่ก็ปรับตรงแค่2เสาแล้วก็คือ เขามี radius ของเขามาแล้วที่เป็น radius ที่สัมพันธ์กับ fretboard ซึ่งผมรู้สึกว่า เฮ้ยอันนี้มันง่ายอะแล้วผมที่ผมเล่นมาก็คืออาจจะเป็นความชินจากการที่เล่น Les Paul มานะครับ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยตรงนี้มัน เล่นง่ายอุดสายมันไม่เกะกะมือนะครับส่วนใหญ่ที่เป็น Tune-o-matic bridge ส่วนใหญ่มันจะไม่มี volume ไม่มีอะไรมาใกล้ๆมือมาขวางมือนะครับ ต่อมา จำนวน fret ซึ่ง ผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะนิ้วอ้วนนะครับ แค่สัก20 21 หรือ 22 fret สำหรับผมเนี่ยคือเพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าพอมีกีตาร์ที่มี 24 fret เนี่ย fret ที่ 22 23 24 เข้าไปเนี่ย นิ้วผมมันค่อนข้างจะกดไม่ได้นะครับมันค่อนข้างจะแบบ จัดระเบียบมือค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่ จะบอดส่วนใหญ่จะ กดไม่ค่อยได้เล่นลึกๆอย่างนั้นไปโซโล่อย่างนั้นไม่ได้นะครับนิ้วมันใหญ่เนี่ยเหมือนนิ้วมันใหญ่เกิน ร่องของ fret อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ต้องการกีตาร์ที่มีถึง24 fret นะครับสำหรับผมเพียงแค่22 fret ก็เพียงพอแล้ว แล้ว ลูกบิดหรือสไตล์ หัวกีตาร์เนี่ย เท่าที่ผม เล่นมานะครับ หัวกีตาร์สไตล์แบบ Fender ที่ต้องมี string tree เนี่ย ต้องแบบเหมือนกับว่าต้อง treatment อะไรมันอะต้องมี string tree ต้องใส่สายแบบโน้นแบบนั้นแบบนี้ผมรู้สึกว่าสไตล์หัว แบบ Gibson อะ สไตล์หัวที่ มีลูกบิดแบบ 3-3 อะสำหรับผมมันโอเคเพราะฉะนั้นพวก Paul Reed Smith พวก Schecter อะไรพวกเนี้ยหัวสไตล์นั้นอะสำหรับผมอะจะเป็นหัวที่ headstock กีตาร์แบบที่ผม ใช่แบบที่ผมโอเคนะครับ พูดถึง headstock ไปแล้วพูดถึง fret จำนวน fret ไปแล้วต่อมาคือเรื่องของขนาด fret จากที่ผมเล่นมาหลายๆตัวเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่า ขนาด fret ที่ผมชอบเลยจริงๆขนาด fret ที่ผมโอเคเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ medium jumbo ขึ้นไปนะครับ ผมไม่ชอบพวก fret เล็กๆหรือ fret เตี้ยๆนะครับ อย่างน้อยขอเป็นพวก medium jumbo หรือเป็นจัมโบ้เนี่ยนะครับก็คือ โอเคละ นะครับ คือจัมโบ้ผมก็ชอบนะ แต่ว่า รู้สึกว่าถ้าติด จัมโบ้แล้วมันจะยุ่งยากนะก็เลยเอาถ้าเอาแค่ medium jumbo มันก็ดูมัน medium jumbo มันดูทั่วๆไปอ่ะ มันก็ดู โอเคดีนะครับประมาณ fret แค่ต้องการแค่ medium jumbo นะครับ ส่วน radius เนี่ย radius ความโค้งของ fingerboard เนี่ย ผมชอบนะ 7.25 เคยเล่น 7.25 รู้สึกชอบ แต่ว่า 7.25 9.5 12 สำหรับผม ถ้าเอาชอบนะ 9.5 แต่ผมก็มีความพิลึกพิลั่นอยู่อันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า เล่นกีตาร์หลายตัวนะครับแล้วแต่ละตัว มีคอมี radius มีอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับอย่างกีตาร์โปร่งเนี่ย radius เขา20ซึ่ง radius 20มันแบนมากเลย แต่ผมก็เล่นได้เพราะฉะนั้น จะเป็น radius 9.5 12 14สำหรับผมโอเคละไม่มีปัญหาไม่ติดอะไร ถ้า Tune-o-matic Bridge เป็น radius อะไรก็ radius นั้นเลยผมก็ไม่ติดไม่มีปัญหานะครับ Tone wood body ต้องเป็น อะไร นะครับ ถ้ามันเลือกได้ body เอาจริงๆนะถ้าเอาอยากได้จริงๆนะอยากได้ body เป็น mahogany body mahogany คอ mahogany นะครับแล้วก็เป็น fretboard เป็น rosewood ลักษณะสไตล์แบบสไตล์ Gibson เลยแล้วก็มีแบบ plush top maple หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนแบบ McCarty 594 หรือว่าพวก Gibson Les Paul อะไรเงี้ยแบบรู้สึกชอบสไตล์นี้แต่ถ้าไม่มีก็ไปเรียบๆเป็น basswood ก็ได้เป็นคอ maple basswood fingerboard rosewood ธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่ง ก็ basic เนาะ ปิกอัพ ขอเป็นแบบ hum hum แล้วกันเอาปิกอัพแบบ hum hum ไม่ต้องตัดคอยได้ เพราะว่าตัดคอยแล้วเสียงมัน drop นะครับเสียงมันจะเบาลงอ่ะ แล้วมันก็ยุ่งยากวุ่นวายนะครับปิกอัพ2ตัวหน้าหลังธรรมดา selector 3ทางพอ นะครับไม่ต้อง มาตัดคอยไม่ต้องอะไรเยอะแยะวุ่นวายครับเอาแบบเรียบง่าย ตัว selector จะเป็นแบบเหมือน Les Paul อยู่ข้างหน้าข้างบนตรงนี้หรือว่าอยู่ข้างล่างก็ได้นะครับแค่ขอเพียงแค่ว่าไม่เกะกะขวางมือหรือจะเป็น selector แบบใบมีดเป็น blade 3ทางก็ได้ ก็คือโอเคไม่ติดอะไรเลยแค่นั้นก็คือแบบ สำหรับผมคือก็คือแค่นี้ก็คือ พอแล้วนะครับสเปคกีตาร์ที่ผมเล่ามาให้ฟังเนี่ยนะครับ เป็นสเปคที่ค่อนข้าง ผมมองว่ามันเป็นสเปคที่ค่อนข้างจะพื้นฐานและค่อนข้างจะ เรียบง่ายมากๆเลยนะครับ ซึ่ง ผมใช้เวลากับกีตาร์หลายๆตัวที่ผมมีเพื่อที่จะค้นหาความต้องการของผมผมลืมพูดไปอย่าง scale range ของกีตาร์ครับ ผมเลือก scale range ที่ 25.5 นะครับ ถามว่าทำไมเลือก 25.5 เพราะว่า เพลงอ่ะ มันมีเล่น E flat กับ E ตรงนะครับส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น ผมต้องเซตกีตาร์ตัวนี้เป็น E flat นะครับ scale range ที่ 25.5 เนี่ยมันจะมีโอกาสความยาวของสายได้มากที่สุดแล้วสายมันจะมีความค่อนข้างจะมีความตึงหรือมีความ อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าแล้วเดี๋ยวพอจูนเป็น E ตรงมันก็จะ ตึงขึ้นหน่อยผมไม่ค่อยมีปัญหากับสายแข็งนะส่วนใหญ่ผมจะมีปัญหากับสายย้วยมากกว่าเพราะฉะนั้น ถ้าสเกลมันสั้นๆอ่ะแล้วไปเล่น E flat อีกไป drop อีกเดี๋ยวมันจะย้วยเกินไปอะไรเกินไปนะครับแล้วก็บางทีผมเป็นคนที่ติด ตีคอร์ด strum คอร์ดแรงนะครับ ก็เมื่อก่อนเคยดีดแรงๆมาก่อนแล้วก็ค่อยมา ควบคุมตัวเองเรื่อง dynamic มือขวานะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งมันยังมีอยู่บ้างนะครับ ที่ผมยังติด strum คอร์ดแรงๆ หรือตีแรงๆ ดีดแรงๆ อยู่นะครับ scale range สัก 25.5 เนี่ยก็น่าจะดี ทีนี้ พอรวบรวม ประสบการณ์ รวบรวม ความต้องการหลาย ๆ อย่างนะครับ เข้ามานะครับ รู้สึกว่าเฮ้ยรู้แล้วว่า เฮ้ยฉันต้องการสเปคกีตาร์ประมาณนี้อย่างที่ผมเล่าไปในเบื้องต้นนะครับ ผมก็เลยทำการ search อินเทอร์เน็ตดูร้านเครื่องดนตรี ชั้นนำหลาย ๆ ร้านนะครับ ในบ้านเรา ผลก็ปรากฏว่าผมก็ไปเจอกีตาร์ตัวหนึ่ง ซึ่ง รู้สึกว่า เฮ้ย มันคือสเปค มันคืออะไรทุกอย่างเลยที่เราแบบ น่าจะโอเคอะทุกอย่างเลย Headstock ก็ดี Scale Length ก็ดี Radius ก็ดี bridge เป็น Tune-o-matic bridge เป็น hum hum เป็น 22 fret ไม่น่าเชื่อเลยครับ ผมไปตายที่กีตาร์ 7,200 เองอะ ราคาเขา 7,200 เองอะ กีตาร์ในสเปคที่เราต้องการ 7,200 เอง ไอ้พวกนี้บางตัวก็หลายหมื่นใช่ไหมครับ ก็ 30,000 บ้างอะไรอย่างเงี้ย 20,000 กว่า 30,000 นะครับ สุดท้ายแล้วพอเราค้นหาความต้องการของเราได้นะครับ ค้นหาความต้องการของตัวเองเจอนะครับ ก็ปรากฏว่ากีตาร์ที่สามารถตอบสนอง ความต้องการของเราได้อะ มันไม่ได้หายากและมันไม่ได้ราคาสูงเลยนะครับ ส่วนไอ้เรื่องการ modify หรือไอ้เรื่องการอัปเกรดอะไรเนี่ยมันอัปเกรดได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องสบายนะครับ จะเปลี่ยน fret จะเปลี่ยนปิกอัพจะ modify อะไร แต่สเปคโดยรวมในความต้องการของเราอ่ะมัน พอเรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรแล้วก็แค่ไปหากีตาร์ที่เราต้องการนะครับ มันก็ไม่ ได้ยากอะไรเลยนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดแบบเฮ้ยซื้อกีตาร์ที่ชอบดี นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ที่ผมเจอจะชอบบอกว่าเฮ้ยต้องไปเลือกจากคอที่เล่นถนัดว่ะ แต่ผมบอกเฮ้ยเลือกจากกีตาร์ที่ชอบเลย แล้วเดี๋ยวมือคนเรามันปรับตัวได้มันเปลี่ยนแปลงได้ มันก็คือจริงครับ ไอ้เรื่องกีตาร์ที่ถนัดก็จริง ส่วนไอ้เรื่องเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ปรับตัวได้มันก็คือเรื่องจริงครับ แต่ผมว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าอันดับแรกเราหากีตาร์ตัวเก่งของเราสักตัวหนึ่งเจอนะครับ เรียกว่าเรารู้ใจตัวเองนะครับ เรารู้ความต้องการของตัวเองนะครับ เราชอบแบบไหนเราต้องการแบบไหนนะครับ ถ้าเรารู้สเปคที่เราต้องการนะครับ การที่เราจะไปหากีตาร์สักตัวหนึ่งที่เป็นกีตาร์แบบกีตาร์คู่ใจเราอะ กีตาร์ที่จะ เป็นตัวโปรดเป็นออกไปลุยงานกับเรา หรือเราเอาไว้ใช้เนี่ย ปรากฏว่ามันหาได้ไม่ยากและราคามันไม่ได้ รุนแรงเลยราคาไม่ได้แพงเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีกีตาร์หลักหมื่นยี่ห้อดังหรือว่าเป็นกีตาร์ราคาเป็นแสนเลย เป็นเพียงแค่กีตาร์ 7,200 บาทเองซึ่ง ไม่รู้ว่าตอนนี้ถ้าทักไปถามจะมีของหรือเปล่านะเพราะว่ากีตาร์มันแบบ มันหลายปีแล้วแบบอายุกีตาร์รุ่นนี้มัน10 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่แน่เผลอๆทักไปก็อาจจะไม่มีรุ่นนี้ขายแล้วนะรุ่นนี้อาจจะขายหมดอยู่แล้วไม่มีในสต็อกตามร้านเครื่องดนตรีต่างๆอาจจะไม่มีแล้วก็ได้นะครับ แต่เนี้ยก็คือสิ่งที่ผมรู้ว่าเฮ้ยโอ้โห ตัวผมเองกว่าจะรู้ใจตัวเองครับว่าตัวเองต้องการอะไรต้องการสเปคประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ต้องหากีตาร์มาเล่น แต่ถ้าเกิดว่าวันนั้นอ่ะผมไม่โดนคำถามเนี้ย ผมคงไม่ได้มานั่งแบบนั่งทบทวนแล้วก็นั่งจากการที่ประสบการณ์ตัวเองได้หยิบเปลี่ยนเล่นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เล่น playlist ผมก็ไม่ได้มีเพลงเยอะนะครับผมก็มีแบบ10กว่าเพลง15เพลงเงี้ยเป็นเพลงที่ผมชอบแล้วผมก็จะเล่นวนๆซ้ำๆมันเป็นความสุขของ user ที่เล่นอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าพอเราเปลี่ยนกีตาร์ปุ๊บเราใช้เอฟเฟกต์ตัวเดิมใช้ tube amp เหมือนเดิมเราเปลี่ยนกีตาร์ มันก็ทำให้เราเรียนรู้ว่ากีตาร์ตัวนี้มันต้องอย่างนี้ว่ะวิธีเล่นใช้กีตาร์ตัวนี้มันต้องอย่างนี้อย่างนี้ พอเราได้คุยกับตัวเองปุ๊บเราจะว่าอ๋อจริงๆแล้วเราสเปคความต้องการที่เราต้องการแค่นี้เอง เราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันแบบ หรูหราไฮโซฟู่ฟ้าหรือต้องความแพงอะไรเลยไม่แพงเลยกีตาร์ที่ตอบสนองความต้องการของเราได้แค่ 7,200 นะครับ ไม่แพงเลย ถ้า กลับกันนะครับ ที่ผมเล่ามายืดยาว10กว่านาทีเนี่ย ถ้า มี คนสักคนหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังต้องการกีตาร์สักตัวหนึ่งอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรอ่ะ เขาสามารถหาซื้อกีตาร์ที่ตรงกับความต้องการของเขาได้บางครั้งมันไม่ได้แพงด้วย ซึ่งถามว่าผมย้อนกลับมาแล้วทำไมผมถึงไม่รู้ มันก็อาจจะย้อนกลับมาเรื่องเดิมที่โคตรน่าเบื่อเลยครับว่า ก็ตอนที่ฉันเด็ก ฉันไม่สามารถเดินเข้าไปในร้านกีตาร์แล้วขอลองได้นะครับ แต่ปัจจุบันเนี้ย เขาแทบจะ พี่เข้ามาเหอะแทบจะจูงมือเข้าร้านน่ะ แทบจะลองไหมลองไหมเดี๋ยวต่อให้ลองเอาไหมลองไหมไม่ซื้อไม่เป็นไรลองเหอะลองเหอะอยากให้ลอง ปัจจุบันร้านมันเป็นอย่างนี้ครับแต่สมัยก่อนคือ มีงบเท่าไหร่ น้องมีตังค์เท่าไหร่น้องมีงบเท่าไหร่ ไม่ซื้อไม่ให้ลองนะซึ่ง นี่ไงไม่ซื้อไม่ให้ลอง ผมก็เลยต้องซื้อกีตาร์ไฟฟ้าตั้ง13ตัว มานั่งคิดถึงจุดๆนี้นะ ลบความแบบ ลบเรื่องความชอบของเราไปนะครับ โห ฉันเสียตังค์ซื้อกีตาร์ไฟฟ้า13ตัวเหรอ เพื่อ จะรู้ว่าจริงๆแล้วฉันต้องการกีตาร์ไฟฟ้าแบบไหน กับกันถ้าร้านขายเครื่องดนตรีอ่ะ เปิดกว้างแล้วต้อนรับลูกค้าอย่างฉัน เข้าไปลอง ฉันต้องการอยู่แล้วฉันจะซื้ออยู่แล้ว ถ้าฉันเป็นเด็กนักศึกษาฉันก็เก็บตังค์ซื้อถ้าฉันเป็นคนทำงานฉันก็จะแบ่งเงินจากเงินเดือนของฉันมาเก็บตังค์ซื้อหรือถ้าฉันมีตังค์อยู่แล้วฉันซื้อได้เลยอยู่แล้ว แต่ถ้าฉันมีโอกาส ได้ลองฉันมีโอกาสได้เรียนรู้ฉันมีโอกาสได้ความเข้าใจ ว่าฉันต้องการอะไรต้องการอะไรจริงๆแล้วฉันหาความต้องการของฉันเจอ เหมือนที่ผมในวันนี้ หาความต้องการของผมเจอว่าผมต้องการอะไร ผมอาจจะมีกีตาร์ไฟฟ้าตัวเดียวนะครับ ที่เป็นกีตาร์ที่ผม ตอบสนองทุกความต้องการของผม ผมไม่ต้องซื้อกีตาร์มากถึง13ตัวขนาดนี้ก็ได้ครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ลองผมมีโอกาสได้เรียนรู้ นะครับ ซึ่ง จากประสบการณ์ ที่ผม เจอมานะครับจากเรื่องราวที่ผมรู้สึกเนี่ยผมมานั่งอัดคลิปวิดีโอเล่าเนี่ย สุดท้ายแล้ว มันเหมือนวนกลับมาเรื่องเดิมครับ ร้านขายเครื่องดนตรี ร้านขายเครื่องดนตรีไม่ให้เราลองนะครับ เราก็ต้อง ได้ลองคือเข้าไปซื้อแล้วก็เอากลับมาแต่ปัจจุบันนี้ ผมเชื่อว่าร้านเนี่ยเขาให้ลองหมดแล้วเขาเปิดต้อนรับแทบจะดึงแขนอย่างที่ผมบอกแทบจะดึงแขนมาลองเถอะมาดูเถอะ นะครับ ซึ่ง สำหรับใครสักคนหนึ่งนะครับที่กำลังต้องการจะ หาซื้อกีตาร์ไฟฟ้าตัวแรกหรือว่าต้องการ ซื้อกีตาร์ไฟฟ้าสักตัวหนึ่งนะครับ ไม่ต้องรีบซื้อครับ ไม่ต้องรีบจ่ายตังค์ครับ หน้าด้านครับ หน้าด้านครับ เดินเข้าไปเลยครับ แจ้งความต้องการของคุณครับคุณต้องการอะไรคุณกำลังอยากได้อะไร มีกีตาร์ไฟฟ้ารุ่นไหนบ้างที่ เขามีขาย คุณมีงบประมาณเท่าไหร่ ปรึกษาเขาเลยครับปรึกษาพนักงานเลยครับ พนักงานต้องให้ข้อมูลเรา consult กับพนักงานเลยครับ ผมต้องการอย่างนี้ผมมีความต้องการอย่างนี้ วันนี้ผมขอลองตัวนี้ได้ไหมครับ ผมก็แค่อยากเล่นว่าถ้าตัวเนี้ยผมเล่นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะรู้สึกยังไง นะครับ แล้วอีกวันหนึ่งคุณก็ไปลองอีกตัวหนึ่งคุณก็ไปลองอีกสไตล์หนึ่งอาจจะไม่ต้องไปทุกวันก็ได้พนักงานอาจจะเบื่อนะครับแต่ว่าคุณอาจจะไปสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยไปคุยกับพนักงานงี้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  บอกความต้องการของคุณให้เขาฟังครับ นะครับ แล้วก็ลองจนกว่าคุณจะพอใจ เก็บตังค์ไปเรื่อยๆ ถ้าคุณอาจจะลองเฮ้ยวันนี้ฉันชอบตัวนี้ว่ะโอ้ฉันเล็งไว้ละ ประมาณ 15,000 คุณเก็บตังค์ไปก่อนเก็บตังค์ไปก่อนระหว่างเก็บตังค์ก็ไปลองอีกไปลองตัวอื่นด้วยไปลองตัวนี้อีกไปลองตัวอื่นด้วย นะครับ แล้วเดี๋ยวคุณพอลองไปเรื่อยคุณเล่นไปเรื่อยคุณรู้สึกไปเรื่อยความรู้คุณเพิ่มประสบการณ์คุณเพิ่มทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มันจะยิ่งกระจ่างชัดมันจะยิ่งเข้าใจว่าเฮ้ยฉันต้องการอะไรนะครับแล้วคุณจะได้เสียตังค์ อย่างคุ้มค่าไม่เสียตังค์ แบบ ไม่ต้องเสียตังค์อย่างผมขนาดนี้ซื้อมาตั้งหลายตัวอันนี้คือโอเคผมมีความชอบของผมด้วยแหละ ผมถึงได้ซื้อนะครับผมถึงได้เล่น แต่พอผมถูกเค้นว่า แล้วความต้องการของผมจริงจริงๆคืออะไรผมดันตกม้าตายแล้วตอบไม่ได้นะครับ ต้องมานั่งคุยกับตัวเองจริงๆจังว่าเฮ้ยต้องการอะไรวะ พอสุดท้ายแล้ว มาคิดได้นะครับว่าอ๋อจริงๆฉันต้องการแค่นี้เองว่ะโหถ้า ฉันรู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกนะฉันมีโอกาสได้เรียนรู้นะ ฉันคงไม่ต้องเสียตังค์เยอะส่วนในเรื่องของ part ของความชอบ part ของความอยากได้มันก็เป็นคนละเรื่องนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกอย่างนี้แหละก็เลยเอามาเล่า ให้เพื่อนๆฟังนะครับไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์บ้างหรือเปล่านะครับ อ่ะ แต่ยังไงเข้าไปลองหน่อยครับตามร้านขายเครื่องดนตรีเนี่ยเขายินดีต้อนรับเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครับสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ เล่นดนตรีเล่นกีตาร์ให้มีความสุขขอบคุณครับ